โอ้ ไคแน่วะ
มึงว่าหยังเกาะ
หึ ไคแน่ อิหยังบัดนี้
กูนี่ตัวเปิดหมู่บ้านเนี่ยมึงมาว่าเนี่ยมึงถ่ายเนี่ย ใครแน่อะไรกูนี่แหละแน่
บ่บ่แม่น ไคแน่
ใครแน่อะไร
ไคแน่แหม
ใครแน่อะไร
กูหมายถึงว่ากูกูกินอิ่มแล้วไคแน่ กูเว้าเป็น
ใครแน่
แม่นกูว่าเป็นภาษาอีสาน
มึงกับว่าบอกว่าใครแน่เนาะอิ่มแล้วใครแน่เออใครแน่
แม่นไคไคแน่กูออกสำเนียงไทยเป็นไคแน่ซื่อ
บอก มึงก็ว่าไทยตัวมันเข้าใจผิดเด้
ใส่บ่
ใส่ได้แล้วค่ะมันบ่อธิบายกูใส่อีหลีเด้
ก็สิใส่โพด
เอา กูใส่อีหลีเด้เอา กูไม่ได้สนเด้
ก็สิใส่โพด
หรือมึงสิเอาอีกจะคนวะ
ห่วยห่วยห่วย
บ่ให้คือนักเลงเด้อ ใส่โพด
มึงเอาวะฮะ
บ่กูสิใส่ข้าวโพดนี่ เป็นหยังนี่มันนักเลงบ่
ใส่ข้าวโพด
เออ
ก็บอกว่าใส่ข้าวโพดกับสิใส่พวกสิใส่พวกกูคิดว่ามึงกวนตีนกู
บักปอบนี่ก็บ่เว้าดีๆโอ้
มันห่าบ่เนี่ย